<laughs> ค่ะขอบคุณเจ้าสวัสดีทักทายทุกท่านเด้อจ้าค่ะขอบคุณเจ้าคุณย่าของหลานสตอรี่ค่ะคุณย่าของหลานสตอรี่ก็คือช่องแอดหอมเองนะเจ้าคุณย่าชอบเล่าคุณย่าของหลานนะคะคุณย่าชอบมวนเด้อกระใจ <laughs> แล้วก็คุณนะคะ <coughs> คุณย่าจันหอม เอส ซี ที พี นะจ๊ะ ใจจื่อคุณย่าหมดเป็นคุณย่านะเจ้าสี่หลานแล้วเจ้า <laughs> ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณที่มาทักทายนะคะเป็นกำลังใจนะเจ้าแอดหอมจะไล่บ่อยๆเนาะ แต่แอดหอมบดาไข่นะคะบดาไข่บตอบโต้ไข่ เพราะแอดหอมบดูช่องตีว่าให้ลุงป้าแล้วก็ใส่ไล่ลุงป้าแอดหอมบดูเจ้า แอดหอมบาเสียสุขภาพจิตแอดหอมจะดูแต่ช่วงช่องพี่น้องเราที่อยู่กับลุงบางทีบ่ได้เม่นก็เข้าไปกดนะเจ้า <laughs> แอดหอมบดูเจ้า เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าลุงเราบ่ได้เป็นคนผิด ใครจะด่าจะว่าช่างหัวเขา ตัวของเราเรารู้ดีนะคะ <laughs> ปล่อยเขาว่านะ เขาเขาว่าแบบแป้เอาลูกหลานเอาญาติพี่น้องเขาที่จากโลกนี้ไปจ่วยว่ากระจ้างหัวเขานะคะปล่อยพวกเขาไปนะคะถ้าเขาพูดไม่พอเขาไปเอาพ่อแม่เขาจากหลุมนะคะลุกขึ้นมาช่วยพูดว่าให้ลุงให้นะคะ อะไรนะนักโทษชายนะคะชัยพลนะคะ <laughs> ไปขุดเอาพ่อเอาแม่คุณมาพูดด้วยก็ได้นะจ๊ะแม้เขาจะจากโลกนี้ไปเรียกมาเลยขุดออกจากหลุมขึ้นมาช่วยพูดด้วยก็ได้นะว่าลุงเป็นคนผิดนะจ๊ะ แอดหอมก็จะไม่ว่านะคะเราไม่ว่านะอ๋อหน้ากะ
เจ้าน้องเส้นนี่
เจ้ามาต่อหน้า แต่เจ้ามีไผ่มาอุ้ยว่า เจ้าใจหน้าก็หรืออุ้ยหมูจักหน้าก็มใจเนาะ
เออมา
มีไผ่ผู้มาหาอุ้ยบอก
อัน เลือดเส้นให้ถึงน้องบอยเนี่ยบอกผมได้เส้น
เจ้าเจ้าได้ได้เจ้าเจ้า ได้เจ้าน่ะ เจ้า
วันขำเอาเนี่ยอยู่กัน
อืมเลยน่าแหละได้จื่อผู้
ถึงได้เจ้า
กู้นี่เลยน่าแหละเจ้า
เจ้าเจ้า
วันค่ำเลยน่าแหละ
มันยุ่งกับบัญชีเนี่ยกันเนาะบัญชีมัน
ที่มันทำใหม่เนี่ยเนาะ
ทำไม
อีน้องก็ไปแต่ว่าอย่ากับลูกล่า ลูกล่าจะแต่งงานกะ
อืมวันใดก็
ป้นน่ะน่าวันที่แปดกุมภาเจ้า
อืม อันนี้อ๋อกุมภา
อ่าแปดกุมภาเจ้า
อืมคนมากัน
สินสอดแสนลูกล่า อายล้านน้องมันแสน <laughs> มาไอต้อมสินสอดล้านนะ
ต้อง
จะแต่งงานลูก <laughs> ลูกจะแต่งงานนะคะ จะเป็นแม่อุ้ยทำละจะเป็นนะคะ คุณแม่นะคะ <laughs> อุ้ยลันกะอยู่ในห้องนะกะอา น้องไปงานบ้านใหม่มาอย่า โอ้ยแม่ยังกับข้าวอยู่ในเตาไฟอีน่า อีน่าถามหาอุ้ย